ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไป ปีใหม่สี่ตัวเจ้าปีใหม่สี่ตัวไปไปแล้วครับ ตัวหนึ่ง ปันลูกปันน้องปันนุ่งไปเล่นพุ่นละครับทางโพไซ เล่เหลียอยู่ปีใหม่หนึ่งปีใหม่สองปีใหม่สาม หนึ่งปีใหม่หนึ่งปีใหม่สองปีใหม่สาม ไปแล้วครับ บาดนี้เหลือ สามปีใหม่บัดนี้ ติดตามด้วยครับว่าเพิ่นสิเป็นจังได น้องนุ่งพุ่นละลูกหลานเขาไปทางโพไซ เจ้าปีใหม่ทั้งสี่ไปแล้วหนึ่งตัว เหลือตัวเดียวเหลือสามตัวบัดนี้ มึงดิ้นหากันอยู่พี่น้อง บ่บ่เห็นกัน หาติดตามนะพี่น้อง ครับผมสวัสดีครับ